สวัสดีครับผมช่องเสริฐมหาไทย นี่นะครับนอกจากวิ่งวินก็ มาออกกำลังกาย พาลูกสาวคนโต ออกกำลังกาย นี่ครับวิ่งออกกำลังกายที่กกท คนมาออกกำลังกายเยอะมาก นี่ครับก็จะวิ่งประมาณนี้ ทุก อาทิตย์หนึ่งก็มาสักวันหนึ่ง นอกจากการว่ายน้ำก็จะมา วิ่งออกวิ่ง ออกกำลังกายที่กกท ตึก ตึกยี่สิบห้าชั้น นี่ครับ ลูกค่อนข้างจะวิ่งไว นี่นะครับ คน ไทยชอบออกกำลังกายเยอะนะครับ มีมีเตะบอลด้วย แล้วตรงนั้นก็เป็น เป็นก็เรียกอะไร เอ บี ที ตากล้องค่อนข้างจะเห็นอยู่ แล้วตรงนี้ก็เป็น รถไฟครับมีแต่สถานี แต่ยังไม่ได้วิ่งไม่รู้ได้วิ่งวันวิ่งปีไหนไม่รู้เนี่ย สองปีหรือเปล่า นี่ครับตอนยามเย็นๆ เย็นเข้าไปแล้ว เริ่มมืด มืดทุกวันนี่ครับเวลานี้ เวลานี้ประมาณเกือบหกโมง ค่อนข้างจะ รู้สึกว่าถ้าเราไปออกกำลังกายรู้สึกดี เมื่อก่อนเนี่ยผมอะ เมื่อก่อนเนี่ยผมมาบอกเลยว่าผมเป็นคนเสพออกออกกำลังกายมาก อาทิตย์หนึ่งผมต้องออกกำลังกายประมาณสัก ห้าวัน ก็มีตอนนี้ที่ว่าช่วงโควิดมา การเงินไม่ดี ทุกอย่างโดนทุกคนแหละไม่ว่าอะไรทุกคน ผมก็เลยตัดเรื่องออกกำลังกายออก แล้วก็ ใช้เวลาวิ่งวินเยอะหน่อย เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงลูก สองคน แฟนผมก็เพิ่งได้มาทำงานก็ มาทำงานแล้วผมก็ แฟนได้ทำงานได้ปีหนึ่ง ถึงปีใหม่ในปีหนึ่งพอดี ผมก็ วิ่งรถคนเดียวมากันตั้งสิบปี ก็แฟนให้แฟนออกมาเลี้ยงลูก แล้วทีนี้มาเจอ พิษโควิด เงินที่เก็บมาหายหมดเลย ก็นี่แหละครับผมก็ เล่า ชีวิตเป็นยังไงบ้างแต่ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว ผมจริงชอบมากผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือซ้อมมวย ซ้อมมวยนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมาก ชอบเตะกระสอบทรายซ้อมอะไรประมาณนี้ ก็นี่ครับ ยามเย็นๆ เอ่อ ยาที่ดีที่สุด ก็คือการออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ดีที่สุดจริง ไปถึงห้องถึงอะไรก็นอนหลับสบาย โอ้โห นี่แหละ เดี๋ยวผมต้องหาเวลา ว่างมาออกกำลังกาย สัก อาทิตย์หนึ่งสักสองวันสามวัน นี่ครับ ลูกเขาวิ่งได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดรอบแล้วแหละ ก็นี่นะครับ มาหานี่พอดีเขาวิ่งรอบสุดท้ายสปีด